ถามว่าเขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆมักจะพูดกันว่า ผู้หญิงที่ยังไม่เคยเสียตัวพูดง่ายๆผู้หญิงบริสุทธิ์เนี่ยครั้งแรกเนี่ยมันจะมีเลือดออกนะครับแล้วผู้ชายก็จะต้องสังเกตดูว่า
อืม ครับ อืม
ภรรยาเรามีเลือดออกไหมนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะถามทางรายการคุณนพต้องไม่มีน้องๆสนใจมั้ง
ครับ ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมได้ยินตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตมาเนี่ยนะครับก็ได้ยินคำถามนี้ตลอดแล้วก็เป็นความเชื่อว่าเวลาผู้หญิงบริสุทธิ์เนี่ยครั้งแรกจะต้องแบบมีเลือดออกมาหรือว่าต้องเต็มเตียงอะไรพวกนี้ครับจริงๆแล้วเป็นยังไงครับคุณหมอ
ครับ ครับความจริงแล้วก็ยังเป็นความคิดของหนุ่มๆอยู่เนาะว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแบบนั้นซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนกังวลใจนะเพราะบางครั้งบางคราพวกเธอไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลยนะครับแต่ว่าก็มีคนพูดว่าไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ที่ว่าครั้งแรกเลือดจะออกซึ่งผมคงยืนยันทางการแพทย์ว่าจริง
ครับ อืม ครับ อืม จริง
เพราะว่าน้องๆผู้หญิงเดี๋ยวนี้กระโดดโลดเต้นคุณอนพ
ครับ
แหมมีเล่นยิมนาสติกก็มี
เชียร์ลีดเดอร์กระโดดไปเนี่ยใช่ไหมครับ
นะฮะบางคนไปเล่นขี่ม้าก็มีพวกนี้ขาดหมดแล้วหรือหลายต่อหลายคนใช้ผ้าอนามัยแบบสอดเพราะมันสบายดีไปว่ายน้ำได้
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องเรียน น้องๆผู้ชายและคุณผู้ชายทั้งหลายว่าถ้าภรรยาเกิดนี่นะครับเลือดไม่ออกก็อย่าไปเหมานะครับว่าเธอเคยผ่านเรื่องนั้นมาก่อนที่อยากจะถามคุณอนพ
ครับ
ว่าผู้ชายคิดยังไงครับไอ้เรื่องพรหมจรรย์ผู้หญิงเนี่ยว่ามันสำคัญขนาดไหน
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะถึงจุดที่เปิดกว้างแล้วเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยนะครับก็คงจะหายากที่จะมีพรหมจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดในแนวกลับกันก็คือว่าในเมื่อเราก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงเขาจะมีแฟนมาก่อนหน้าเรากับการที่เขาไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหา
ครับ
ควรจะดูที่นิสัยใจคอดูที่ณปัจจุบันก่อนว่าเขารับผิดชอบต่อเราขนาดไหนรับผิดชอบต่อครอบครัวในอนาคตขนาดไหนนะครับ
ครับที่จริงผมมองลึกซึ้งกันสักนิดนะครับคุณอนพว่าผู้หญิงเนี่ยการจะไปมีความสัมพันธ์ครั้งแรกกับผู้ชายเนี่ยเธอมักจะรักเขาก่อน
ครับ อืม ใช่แล้ว
นะครับผู้หญิงทั่วๆไปปกติแต่เมื่อความรักมันเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้เมื่อดับได้แล้วสองคนบางทีเขาก็แยกทางกันไปแต่เขายังเป็นเพื่อนกันอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
ในกรณีแบบนี้ผู้ชายสามารถไปมีแฟนใหม่ได้สบายใจและทำไมล่ะผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่ดีอะไรซะหน่อย
ใช่
เธอเกิดการเขาเรียกว่าความรักตอนนั้นเนี่ย <laughs> มันหมดแล้วแต่เธอมีรักกับเราเป็นคนสุดท้ายไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะทำจริงถ้าเกิดคิดแบบนี้
ครับ อือฮึ มันเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับจริงๆแล้วจะแปลกซะอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราได้แฟนสักคนหนึ่งอาจจะได้แฟนอายุสัก30แล้วเขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยผิดปกติในการที่จะรักคนอื่นหรือเปล่าเราน่าจะมองตรงนี้มากกว่านะครับผมว่า
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดมองควรจะมองที่ว่าความที่เหมาะสมไปกันได้ไหมนะครับทุกอย่างเนี่ยเราตั้งใจจะใช้ครอบครัวหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ นิสัยใจคอการที่มีมุมมองตรงกันผมว่านี่สำคัญกว่าเรื่องของพรหมจรรย์ซะอีกนะครับในความเห็นของผม
ครับแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะเป็นคนสุดท้ายกันและกันน่าจะดีกว่านะคุณนพ
<laughs> แบบนั้นแหละครับเป็นยอดปรารถนาของทุกคนเลยนะครับ
นะครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยนะครับมีคำถามจากน้องคนเดียวกันนะครับเขาบอกว่าผู้หญิงที่เรารักเนี่ยเราไม่คิดจะล่วงเกินเขาแต่คนที่ไม่รักเนี่ยบางทีกลับอยากจะมีเพศสัมพันธ์อยากจะล่วงเกินเขาเนี่ยตรงนี้นี่เป็นเพราะอะไรครับคุณหมอครับ
ครับ ครับอันนี้มันเป็นนิสัยผู้ชายซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่าชอกช้ำระกำใจบางคนก็บอกเป็นนิสัยที่ไม่ดีของผู้ชาย
ครับ ครับ
ผู้ชายมันมีอยู่สองอย่างคุณอนพมันมีความรัก
อืม
ก็มีที่เขาเรียกว่ากามารมณ์หรือเซ็กส์
ครับ
นะครับในความรักเนี่ยมันก็มีเซ็กส์อยู่ด้วยแต่บางครั้งผู้ชายเนี่ยจะคิดถึงเรื่องเซ็กส์
อืม
เพราะว่าผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายอยู่
ครับ
ฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนเจริญพันธุ์เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะแสดงเรื่องนั้นออกไปแต่ก็อยากจะฝากหน่อยนะครับคุณผู้ชายทั้งหลายว่าเนี่ยคิดแบบนี้เนี่ยไม่สงสารผู้หญิงเขาบ้างเหรอ
ครับ อือฮึ
นะครับว่าไม่รักเขาแต่ไปล่วงเกินเขาแบบนั้น
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาโอเคด้วยเขาชอบเรื่องพวกนี้ก็แล้วกันไปแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาคิดจริงใจ
อืม
แล้วเกิดเราเลิกกับเขาไปไม่คิดสงสารเขาบ้างเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ต้องมองลึกไปเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขารักเราหรือเปล่าอย่างสมมุติว่าผู้หญิงบางคนอาจจะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่โอเคยังไงยังไงก็ได้แบบนั้นนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่สำหรับผู้ชายบางคนที่ไปหลอกผู้หญิงว่ารักอย่างนู้นรักอย่างนี้แต่ในใจจริงๆคิดว่าอยากจะจัดการเขาอย่างเดียวแล้วค่อยทิ้งไปเนี่ยแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่บาปแล้วก็เป็นเหมือนกับการทำลายผู้หญิงดีๆไปหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เนี่ยก็ต้องดูดีๆตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ นะครับ มันเป็นบาปจริงๆนะคุณนพ
เป็นบาปเลยนะครับ
นะครับผมว่าถ้าเกิดฝังใจใครไว้อนาคตอาจจะเกิดกับลูกสาวตัวเองก็ได้
ครับ ไม่แน่นะเพราะว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อนาคตจะต้องมีพี่สาวมีน้องสาวหรือว่ามีลูกสาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถึงมองว่าถ้าเกิดเรารักกันแล้วเมื่อมันถึงเวลาเราเป็นของกันและกันอย่างเต็มใจถ้าเกิดความรักมันหมดไป
ครับ อืม
ไอ้อย่างนี้ยังโอเคนะแต่แค่หวังที่จะมีเรื่องแค่นี้นี่บาปกรรมเนาะ
ครับ บาปครับก็คือต้องเริ่มต้นด้วยรักก่อนดีกว่าแล้วค่อยอย่างอื่นก็เป็นเรื่องเหมือนกับเป็นละครบทต่อๆไปแล้วกันนะครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับ